เดี๋ยวนะ สมัยน้องก่อนที่น้องอยากจะเป็นดีเจนะน้องน้องชอบฟังวิทยุใช่ไหม
ทำไมอะ อืม อืม
เออน้องก็ฟังฟังฟังเนาะ
อืมแล้ว
แล้วคือแบบว่าเวลาดีเจเขามีเล่นเกมอะไรนะเชื่อไหมแบบว่าเล่นหน้าไมค์เล่นเอสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อู้น้องชอบมากน้องทำหมด
เล่น จริง
น้องเกิดมาตั้งแต่สมัยที่เขาเล่นในเล่นผ่านเพจเจอร์ น้องก็ไปเลยเออที่กดหนึ่งสี่สองเรียกอะไรอย่างเงี้ยน้องเล่นตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะเออ
ๆขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าอ่าอ่า
จริง
อ๋อเป็นแบบพยายามมามานะ
ๆชอบมากคือแบบว่าโอ้อย่าให้ดีเจพูดว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกันนะคะ
พี่ผมก็เคยเล่นนะพี่ผมเคยเล่น
ไม่ได้เป็นอันทำอะไรทั้งนั้น
แจกอืม
จะรอจริงๆรออย่างเดียวแล้วพอถึงเวลาเขาอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆส่งมาที่นู่นที่นี่ปุ๊บ
จริงจริงจริง ส่ง
เอาเลยจ้า
กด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 กับอาใช่
ทุกอย่างพร้อมนะ เออแล้วแต่ก่อนมันยังไม่มีโทรศัพท์มือถือแต่ก่อนจะเป็นโทรศัพท์บ้านโอ้จิ้มกันมันมาก
อืม แล้วโทรไปหน้าไมค์นะลืมตัวทุกครั้งจะเปิดวอลลุ่มดังมากดีเจจะบอกว่าเบาหน่อย
จริงๆใช่แล้วเสียง เสียง ค่ะเสียงจะหอนจะหอนจะหอนจะดีเลยแล้วก็เออยังไงรบกวนน้องดีเสียงวิทยุนิดนึงนะคะ อย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองครับอย่างเงี้ย
เออซึ่งการที่เวลาโทรไปเนี่ยเราก็เป็นเด็กแบบ
อืม
เด็กอ่ะนึกออกว่าเด็กคนหนึ่งที่ที่อยากจะได้ยินเสียงตัวเองในวิทยุ
อืม เออใช่ใช่
ก็แบบเอ้ยเสียงตัวเองในวิทยุเป็นไงอ่ะพอป้าว่ะอยากจะดูจังเลยอ่ะก็แบบเออเปิดฟังจ้า
อืม
หอนแหลกลานทีนี้แล้วคือเปิดฟังไม่เท่าไหร่ไงไม่ได้คือถ้าไม่ได้อยู่ใกล้วิทยุเท่าไหร่ไม่ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนึกออกไหมแต่พอเปิดปุ๊บเนี่ยดังด้วยแล้วนั่งหน้าวิทยุเลยอย่างนี้เออเมื่อโอ้นะนานมาก
อืม ใช่ เป็นอดีตอดีตนะคะอืม
อดีตอดีตคุยชอบมากนะชอบมากอ่ะจริงๆอืม
อืม
เออพูดพูดเหมือนคนแก่เลยเนาะคุยกับคนแก่คุยกันสองคน
ทำไมอ่ะ
<laughs> นึกถึง
<laughs> จึงเรื่องอดีตเขาบอกว่าเราจะหยิบยกเรื่องอดีตมาเป็นส่วนประกอบเท่านั้นแต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่เราอัปเดตอดีตกัน
เออ อืม เอาง่ายๆว่าคุยบ้างได้เพื่อให้นึกถึง่ว่าอดีตคืออะไร
ใช่ไหม ใช อืม
จะได้ไม่ลืมนะอย่ามองว่า
นะคะแปดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้เนี่ยเรารู้เล่าแต่เรื่องอดีต
เออ เออเนาะ
<laughs> สังเกตดูไหม
เออเออจริงด้วย
เกี่ยวกับซีนอารมณ์แบบนี้
เออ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 ดราม่านะ
อืม
อ่ะข้อความต่อ <laughs> ต้องกลับมาไวข้อความต่อนะข้อความนี้ส่งมาบอกว่า
ค่ะ
ก็ เจอผีหลอกสามวันติดๆใครไม่เจอบ้างไม่รู้หรอก
ต้อง สามวันติดๆเลยเหรอคุณหลอนเลยเนี่ยถึงจะเจอู
ถ ก แล้วคนที่ส่งมาคาดว่าเป็นผู้ชายด้วยนะชื่อบาสเนี่ย
อืม อืมบอกมาด้วยนะ
เออบอกมาบอกมา
อืมฟังเสียงแล้วแบบว่าเศร้าน่าดูเลยอ่ะ
เออเออแต่ว่าแค่อันนี้อันนี้เจอใช่ไหมอันนี้เจอแต่ว่าไม่รู้ว่าเจอแบบไหนนะถ้าถ้าถ้าเจอแบบไหนลองเล่ามาให้ฟังหน่อย
อืม อ่ะ
คือน้องเนี่ยแค่ไม่ได้เจอแต่ว่าฝันร้ายนึกออกไหม
ค่ะ
อูแค่ฝันร้ายสามวันติดๆก็รู้สึกทรมานนึกออกไหมเพราะเวลาฝันร้ายเนี่ยมันเหมือนคนเราไม่ได้นอน
อืม
เพราะมันมันมันจะเหนื่อยอ่ะนึกออกไหมพอตื่นมาปุ๊บมันก็เหนื่อยไงมันใช้พลังงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันลุ้นมันอะไรไม่รู้ว่าวิ่งวิ่งในฝันก็เหมือนวิ่งจริงอ่ะเออ
เหนื่อยตลอดเวลาอืม อืม เอาจริงจริง
อย่างเงี้ย
เหนื่อยนะ
อืม อ่ะ
มีไหมเอส
มีอีกมีอีก
เอ็ม เอส อัปเดต
หรือว่าจะเป็นนะฮะ
ค่ะ
รักเขาข้างเดียวไงมันเจ็บแค่ไหนอ่ะไม่เป็นคุณคุณก็ไม่รู้หรอก
ไม่เจออืม น่ะมาแล้วเห็นไหมส่วนจะเป็นเรื่องของความรัก
อืม เชื่อว่าคุณเนี่ย <laughs> ดราม่าตามเรามาก
ไม่จริงๆเขาอาจจะเป็นจริงๆก็ได้นะช่วงเนี้ย
เออ เออเออเออแต่ว่าช่วงนี้ฤดูอกหักไง
อืม อื ม
อืม คนเราก็ไก่กาว่าไปเรื่อยนะว่าช่วงนี้เป็นฤดูอกหักเชื่อไหมคนก็อกหักได้ทุกฤดูอะ <laughs> จะตื่นมาวันวันไหนยังไงก็อกหักได้เออนะ
อ่ะจริงๆหนาวฤดูหนาวอะไรแบบเนี้ยก็อกหักเช่นเดียวกันฤดูร้อนก็อกหัก
อืม แต่อยากให้รู้ไว้ว่า วันใดวันหนึ่งจะเจอความรักที่ที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่แท้จริงเอง จริงๆแล้วเวลาเจอแล้วเนี่ยกรุณาอย่าเหวี่ยงใส่เขาอันนี้คือประเด็นนะ
อืม เขาบอกว่าต้องเก็บเป็นประสบการณ์ด้วยเนาะ
บางคนมีอยู่ในมือเออบางคนอยู่ในมือนะแต่ว่าไม่รักษาไว้ไง
อืม
มีน้องคนหนึ่งจำได้เลยว่าจัดรายการวิทยุที่นี่นะฮะแล้วโทรโทรศัพท์ปรึกษาอันนี้อันนี้เอามาพูดเป็นตัวอย่างนะลูกนะลูกลูกอย่าโกรธพี่นะ
แล้ว
เออ
ดักปากทางนี่แหละค่ะคุณน้อง
โทรมาบอกว่า
<laughs> ว่า
คือก็แรกๆก็รักกันดี
อืม
ไปมาคือก็ด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
ก็หึงผู้ชายบ้าง
อืมค่ะ
อย่างนี้ พอหึงบ้างเนี่ยหึงบ้างไม่เท่าไหร่แต่ว่าบางทีก็ ใส่เขาเต็มที่
อ๋อ
นึกออกไหมเวลาโกรธเวลาหึงเวลาเหวี่ยงก็เต็มที่
อืม
สุดท้ายมาผู้ชาย ไปจ้า
ทนอยู่เพื่ออะไรล่ะ
เออ
ใครจะไปรองรับอารมณ์ไหวเนาะ
ถึงบอกว่า ถ้ามีนะฮะอย่าอย่าไปอย่าไปอะไรมาก
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆนึกถึงวันแรกไว้วันแรกคุณแอปไว้ยังไงกรุณาแอปไว้แบบนั้น
ตัง
<laughs> กรุณาแอปไว้แบบนั้นนะ
แอปชั่วชีวิต อืม
เออแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าจะเปิดเผยตัวเองเลยว่าเฮ้ยคุณเป็นแบบเนี้ย
อืม
ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะก็เปิดเลยวันแรกที่คบกันที่เจอกันที่รู้จักกันไม่ใช่ว่าเอ๊ะเจอกันวันแรกก็แบบ
ใช่
นี่เจอชื่ออะไรอ่ะ เราเป็นคนแบบน่ารักนิสัยดีจริงใจแล้วก็ไม่ไก่กานะเนี่ย แอปทำไมนึกออกปะ
อันนั้นมันก็เยอะไป
เออก็พูดไปเลยผางๆไปเลยนึกออกไหมแบบว่า
แหมชีวิตจริง อืม
เป็นคนอย่างเงี้ยคบได้ปะล่ะคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็ไป
อืม อันนี้มันก็ดูแบบว่ารุนแรงค่ะคุณ
เอาเหรอ อะไรก็ไม่พอใจเห็นไหม
เออ
เอออย่างเงี้ยก็ต้องลองดู
นะมันรุนแรงจริงๆเราพูดดีๆกันไปนะคะก็นะ
อืม อ่ะ ส่งมาไม่เป็นคุณคุณไม่รู้หรอก
อืม ใช่
แต่ว่าอย่าเอาเรื่องความรักมาเยอะเพราะวันนี้รู้สึกจะฟุ้งเรื่องความรักมากมายนะส่งมาสี่สองสองหนึ่งสามศูนย์แต่ว่าเรื่องอกหักที่ส่งมาเยอะมากพี่บุ๋มที่บอกว่าไม่อกหักไม่รู้หรอกนี่เยอะมากไม่เอาแล้วนะซ้ำแล้วนะอืมเอาแบบว่าแปลกๆใหม่ๆที่แบบว่าไม่ซ้ำใคร
อืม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 
ลองส่งมาแล้วกันนะฮะสี่สองสองหนึ่งสามศูนย์ศูนย์มาลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์เก๋ๆไปนั่งดูแบบเท่ๆ
ถูกต้อง
ที่ Major Cineplex เป็นไงคล้องจองกันเป๊ะ นี่คือการฝึกฝนแล้วก็ต้องเรียนรู้นะกับการเป็นดีเจ
ใช่
นะไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าพูดได้แล้วมาเป็นได้นะต้องมีการจับจังหวะแล้วก็การรวบรวมคำพูดเอามาต่อเนื่องกันแล้วเกิดความคล้องจองและเกิดความดูดีมีคุณภาพมากที่สุดนี่คือดีเจอันดับหนึ่ง
คุณได้ตำแหน่งนั้นแล้วเหรอคุณไหนคุณยืนเนี่ย
เปล่า ปรบให้คนอื่น
เอา
ไม่ใช่ตัวเอง นะฮะกับขอบคุณที่
อืม รักกัน
รักกันนะครับเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นโรแมนติกดราม่านะครับคือดูไปเนี่ยมันต้องมีทั้งยิ้มด้วยร้องไห้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องค่ะ
นะครับผู้กำกับคือคุณพีรศักดิ์ศักดิ์สิรินะฮะแล้วก็อูต้องควบคุมกับสามคนเลยนะ
อืม จริงเหรอ
พุทธิพงษ์สายสีแก้วนะครับ
ค่ะ
สยมภูมิ
สยมภูมุกดีพร้อมค่ะ
มุกดีพร้อมนะฮะโอเคเล่นมุกเก่งแน่ๆนะครับนักแสดงนำนี่โอ
เยอะม้ากโอ้
นะพี่ปั๊บโปเตโต้สายป่านนะฮะสมชายศักดิกุลนะครับหมิวลลิตานะฮะพี่กบทรงสิทธิ์นะครับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรตินะฮะมีโอ้
อืม มีพี่หมิวด้วยค่ะ คุณโดมชวนชื่นด้วยนะคะแล้วก็ณภัทร
เออมาด้วยนะฮะคุณณภัทรบรรจงจิตไพศาลนะครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์แห่งความรักและความเข้าใจที่พูดถึงความรักของคนหลากหลายวัยนะฮะ
อืม
ความปรารถนาดีที่เรียงร้อยผ่านเรื่องราวโดยตระเวนถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศสวยงามทั่วประเทศไทย
อืม
ซึ่งจะเล่าเหตุการณ์ของทั้งสามครอบครัวไปพร้อมๆกันนะฮะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นจ่อย
ค่ะ
คือคุณปั๊บโปเตโต้นะฮะ
ค่ะ
กับเป๋อคือสายป่านอภิญญานะครับพี่ชายที่คอยดูแลน้องสาวที่เป็นออทิสติก
ค่ะ
ซึ่งต้องร่วมเดินทางไปกับอาจารย์สนออาจารย์ดนตรีที่กำลังจะหูหนวกนะครับที่เล่นโดยคุณสมชายศักดิกุลนี่แหละนะฮะพร้อมๆกับที่ได้รับรู้เรื่องของขวัญลลิตาปัญโยภาสนะครับ
อืม ค่ะ
ภรรยาที่ต้องละทิ้งความสุขความสบายความเคยชินของตัวเองเพื่อทำตามความฝันของสามี
ค่ะ อืม
คือพี่กบทรงสิทธิ์นะฮะ
อืม
และอีกด้านหนึ่งก็คือในเมืองหลวงของเราเนี่ยได้เห็นพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะครับเป็นเฒ่าแก่โรงงานใหญ่ที่ไม่เคยเชื่อฟังคำสอนของคุณของเตี่ยเลยคือพ่อดมชวนชื่น
ค่ะ อืม
นะครับจนเมื่อหมวย ก็คือคุณณภัทรบรรจงจิตไพศาลนะครับหลานสาวที่เคยติดคุยบีบี
ค่ะ อืม
กลายเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของทุกคนในครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
โดยเรื่องราวของสามครอบครัวนะครับจะเล่าออกมาอย่างต่อเนื่องกลมกลืนและมุ่งไปสู่คำถามที่ว่านานแค่ไหนที่เราไล่ตามความรักจนคนอื่น จากคนอื่นสิเอาใหม่
อืมเอามา
ดูสิจะซึ้งซะหน่อยเนี่ย มุ่งไปสู่คำถามที่ว่านานแค่ไหนที่เราไล่ตามความรักจากคนอื่นนานแค่ไหนที่เราลืมขอบคุณคนที่รักเราถ้าคุณเชื่อว่าความรักเริ่มต้นที่การให้
อืม ค่ะ
คุณต้องเริ่มที่จะมอบให้เขาก่อน ถ้าไม่สะดุดนะบอกตรงๆว่าซึ้งกว่านี้
ซึ้ง พอพอสะดุดแล้วเทคใหม่เนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยนะอืม
ถูกจะเปลี่ยนแล้วบรรยากาศจะไม่ใช่จริงๆมันไม่เหมือนการถ่ายทำทีวีนะเทคได้คัดได้แล้วตัดต่อมาแล้ว
ค่ะ ใช
ต้องบอกว่าเนียนเวอร์
่
อย่างนี้จริงๆเออแต่ว่าเบื้องหน้าต้องตัดออกมาแล้วเป๊ะเนียนเวอร์
เบื้องหลังไม่รู้เป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ฟังค่ะ ถูกต้องค่ะอืม
อ่ะอีกมีอีกนะฮะอันนี้อันนี้ ถ้าไม่ฟัง Smile เอฟ เอ็ม ไงมันทรมานมาก
อืม
ไม่เป็นคุณอ่ะคุณไม่รู้หรอก
ใครส่งมาครับ
นี่ไงนี่นี่นี่ไง
ตาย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 น่า
นี่เอส เอ็ม เอส
เออ
รักอ่ะ
อ่ะ
แฟนคลับตัวจริงเห็นไหมนี่นี่อยู่ไหนแล้วลงไปไหนแล้วเนี่ยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
น่ารักมากครับ โอ้โห เป็น เอส เอ็ม เอส ที่น่ารักมาก
เออเป็นแฟนคลับตัวจริงแบบว่าฟังทุกวันเขาเราเห็นเบอร์เขาบ่อยมาก
เว้ยนี้จริงนะไม่ได้เมคนะไม่ได้แบบเมค
นี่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 เออไม่ได้เมคนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ผมเพิ่งเข้ามาผมไม่รู้ว่ากระทู้คืออะไร
นี่นี่นี่ นี่ไง ไม่เป็นคุณคุณไม่รู้หรอก
อ๋
คนยังไงเป็น
อ่ะ
อ
กระถูก
เออ
อ๋ออ๋อวันนี้ไปคืออะไร
ถ้าเป็นเก่งเนี่ยถ้าเป็นเก่งอ่ะ
ไม่รู้เรื่องไหนรู้สึกว่าถ้าถ้าไม่ใช่คนอื่นเนี่ยก็คงไม่รู้หรอก
ไม่รู้เรื่องอะไร เออ
อ๋อเวลาทะเลาะกับแฟนครับ
ทำไมอ่ะ
อืม
คนอื่นแบบคือมองบางทีเราเรากับแฟนใช่ไหม
อืม
คือผู้หญิงแน่นอนคือเขาจะงอนจะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ดราม่าอีก
ใช่ไหมแต่ว่า
อืม
ก็คือจะแบบเออเป็นเรื่องปกติที่แบบเวลาเราอยู่กันสองคนนะมันแบบมีเรื่องจุกจิกอะไรนักหนาก็ไม่รู้แต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็คือดีน่า
แล้วอะเนาะ อืม อ๋อ
อื
รัก
อ๋
ม
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราเนี่ยคือไม่รู้หรอก
อนี่ไงนี่ไงอุ้ยตายตายตายโอ้โอ้โอ้ตายตายตายชีวิต
จริงจริงจริง
จริงอ่ะ
จริงเหมือนในละครนะ
กลับไปพิมพ์ เอส เอ็ม เอส เลยแล้วก็ส่งมาเดี๋ยว
เออ
<laughs> เดี๋ยวพี่ผมกับพี่ไก่ให้นะ
ตรงนี้อยากจะเรียนกับคุณผู้ฟังให้ได้ทราบนะครับว่าสิ่งที่คุณเก่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเอามาจากชีวิตจริงล้วนๆ
ว่า
โอ้
บอกนิดนึงว่า
พูดซะน่าสงสาร
โอ้แต่ว่าคนที่ดราม่ามาเยอะมากจริงเนี่ยรักข้างเดียวก็มาเยอะนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นนะเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก
อกหัก อะไรอย่างเงี้ยเออเยอะมากเก่งวันนี้ส่งมาเยอะมากเรื่องอกหักเรื่องรักข้างเดียวอ่ะ
อืมอืม
พูดเลยพูดเลยพูดเลยคุณผู้ฟังอยากให้เราให้เราอ่านอยู่
นี่ไงเนี่ย รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงก็แห้งเหี่ยวเฉาตาย
อืม ตาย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 
เออ
นี่รักคุดแล้วตุ๊ดเมินหรือเปล่าครับเนี่ย
ตรงเนี้ย เนี่ยดูสิเนี่ย เนี่ยอีกแล้วอุ้ยดราม่าเยอะมากพี่บุ๋ม
อ่าอ่าต่อ
บอกให้ฉันลืมเธอลืมทุกสิ่งที่เคยมี
นะ
อยากบอกเธอในวันนี้
ว่า
เธอไม่ใช่ฉันแก
เธอไม่รู้หรอกใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนแทน
มันเป็นเอง
เออ
เขาแอบส่งเองจริงๆหรอ
บ้านี่ เอส เอ็ม เอส จริงๆนี่นี่เออ
ครับผม
อันนี้พยายามคัดมานะคุณผู้ฟังนะฮะเพราะ
อืม
ครับ
ว่ามันเยอะมากที่ได้ทราบๆกัน แต่อันนี้ก็ออกแนวเรื่องเรื่องผีๆมาอีก
อืม อืมค่ะ
ครับ
มีอันมีคนนึงเขาส่งมาว่าเขาโดนผีหลอกสามวันติด
สามวันคืออืม
อ่า
แล้วไม่รู้หรอกอันนี้ก็บอกว่านอนอยู่ดีๆก็โดนผีอำซะงั้น
อ่า
ไม่โดนแค่วันเดียวนะ
อืม
ครับ
โดนติดต่อกันห้าหกวันน่ะ
โอ
โดน้จนชินถ้าไม่เป็นคุณ
ตายละ
คุณก็ไม่รู้หรอกมันเป็นยังไง
คุณไม่รู้หรอกโอ้ ตายแล้วผมว่าเช้าไปทำบุญถวายสังฆทานเถอะนะครับ <laughs> จะดี
เป็นพี่บุ๋มพี่
เออ
มากเลย
บุ๋มย้ายย้ายบ้านพี่บุ๋ม
ตายละ
พี่บุ๋มจะเลือกย้ายสิเออ
กลัวผีกลัวผี
ไม่แต่ว่าที่หอเราก็เป็นนะที่หอเราอะ
เออ เราเราเราดูคนอวดผีมากไปปะเนี่ย
จริงเหรอ
ที่หอเราไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไรนะ
หรอ เออ
ครับ
คือข้างบนอะเป็นดาดฟ้านึกออกไหมไม่มีคนอยู่แต่
อ่า
อืม
ว่า
ครับ
มันมีเสียงคนอยู่อะ
อืม
ทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
นึกออกปะเออเออนี่พูดจริงแต่ว่าเราชินน่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่โดนผีหลอก <laughs> แล้วถึงว่าเราเราเราชินเรารู้สึกว่าเออมีคนอยู่อะ
อ่า อ่า
<laughs> แต่ว่าแต่มันไม่มีเป็นดาดฟ้า
ตายอย่าอย่าอย่าบอกชื่อหอนะเดี๋ยวคนไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่กัน
เออไม่ได้บอกไม่ได้บอก เออ คือแบบแล้วแล้ว
เป็นหอที่คนอยู่เยอะมากด้วย
อยู่อ่ะเดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้านะฮะตอนสองทุ่มสี่ทุ่มนะครับอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนแบบ
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่ใช่ตัวเราอ่ะนั่นแหละคือไม่ใช่ตัวเราเพราะตัวเราจริงคือเป็นแบบนี้นะครับคือจะเป็นคนแบบนี้นะครับ
อืม ก็จะพูดทำไม อ่าค่ะ
เอาให้แยกแยะออกด้วยละกัน
เป็นคำที่ดีมากค่ะ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้าแต่ว่าไก่เจอต่อสี่ทุ่มนะครับ
ค่ะวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ